แปดเหตุผลที่สมองต้องสร้างเมลาโทนินนะจริงๆ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่าเออถ้านอนไม่หลับเนี่ยทานเมลาโทนินเนี่ยก็บางคนก็เลยคิดว่าเมลาโทนินเป็นวิตามินที่ช่วยในการนอนหลับอย่างเดียวแต่จริงๆไม่ใช่นะครับสมองเนี่ยสร้างเมลาโทนินขึ้นมาเนี่ยด้วยหลายเหตุผลนะครับเหตุผลแรกก็คือเมลาโทนินเนี่ยมันสร้างจากต่อมใต้สมองเพื่อช่วยในการเหนี่ยวนำทำให้หลับเร็วขึ้นหลับลึกขึ้นแล้วก็หลับเต็มตื่นมากขึ้นแต่ประโยชน์ถัดไปประโยชน์ที่สองก็คือมันช่วยในการลดโอกาสการเกิดโรคเกี่ยวกับสมองเสื่อมด้วยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่สร้างเมลาโทนินได้เมลาโทนินเหล่านั้นก็จะไปลดการอักเสบไปต่อต้านอนุมูลอิสระข้างในสมองทำให้สมองเสื่อมช้าลงดังนั้นคนที่นอนหลับดีโอกาสจะเป็นอัลไซเมอร์จะลดลงนะครับเหตุผลที่สามที่สมองต้องสร้างเมลาโทนินขึ้นมาเพราะว่าเมลาโทนินเนี่ยเป็นสารที่ช่วยชะลอความแก่ดังนั้นเวลาที่สมองสร้างเมลาโทนินขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยไปทำให้ส่วนต่างๆในร่างกายเนี่ยแก่ช้าลงเช่นสมองแก่ช้าลงนะครับจอประสาทตาแก่ช้าลงนะครับข้อที่สี่คือเมลาโทนินเนี่ยช่วยเพิ่มความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันดังนั้นคนที่นอนหลับดีนอนหลับเต็มตื่นเนี่ยมักจะไม่ค่อยเป็นไข้หวัดเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงติดเชื้อยากขึ้นนะครับข้อที่ห้าคือเมลาโทนินเนี่ยมันช่วยเสริมให้ร่างกายเนี่ยผลิต growth hormone ได้ดีขึ้นดังนั้นใครก็ตามที่นอนหลับไม่ดีเมลาโทนินก็จะหลั่งไม่ดีด้วยดังนั้นการเติบโตก็จะช้าการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่เหตุผลข้อที่หกก็คือเมลาโทนินเนี่ยมันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศเลยดังนั้นหมายความว่าคนที่นอนเยอะๆก็จะหน้าเด็กข้อที่เจ็ดคือมันช่วยลดอาการกำเริบของกรดไหลย้อนดังนั้นที่เมืองนอกเนี่ยบางคนนะที่เขาเป็นกรดไหลย้อนเล็กๆน้อยๆเขาจะทานเมลาโทนินก่อนนอนเพื่อทำให้กรดไหลย้อนเนี่ยไม่กำเริบหรือกำเริบน้อยลงขณะนอนหลับนะครับข้อแปดคือช่วยลดอาการเจ็ตแลกดังนั้นใครก็ตามที่ต้องเดินทางขึ้นเครื่องบินไปยังประเทศที่เวลาต่างกับประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะมีการปรับนาฬิกาในสมองเกี่ยวกับการนอนหลับเนี่ยซึ่งการทานเมลาโทนินหลังจากลงเครื่องบินแล้วเนี่ยจะช่วยให้ปรับสมดุลการนอนหลับได้ดีขึ้นเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเรื่องอาการเจ็ตแลกนะครับขนาดที่แนะนำเท่าไหร่ขนาดที่แนะนำในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไป research ดูเขาจะพบว่าเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมจนถึง สิบ มิลลิกรัมก่อนนอนส่วนใหญ่เขาจะนิยมทานก่อนนอนประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีดังนั้นวิธีการทานห้ามทานขนาดสูงให้ทานขนาดที่น้อยที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขนาดช้าๆถ้าเกิดว่าทานขนาดต่ำแล้วไม่ได้ผลนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยแฟนผมทานอยู่เพราะว่าเขาอะจำเป็นต้องตื่นแต่เช้าทุกวันดังนั้นเขาอยากจะนอนหลับทันทีนะครับเขาก็จะทานประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนนอนนะครับยี่ห้อที่ทานอยู่เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะทานแค่หนึ่งหรือสองเม็ดก็เพียงพอแล้วครับแล้วก็รอประมาณสักสามสิบนาทีเขาก็จะหลับยาวๆเลยข้อดีก็คือพอหลับยาวเนี่ยเขาจะตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับโดยปกติหาซื้อในประเทศไทยค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยผลิตเมลาโทนินในรูปของยาเท่านั้นนะครับเป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งลองไป search หาดูนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยจะทานเมลาโทนินที่ นำเข้าจากเมืองนอกนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมฝากพี่สาวที่อเมริกานะครับ ในการส่งมาให้นะครับ ราคาปกติที่เราเห็นขายในอินเทอร์เน็ตคือประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าใครก็ตามอยากฝากพี่สาวผมซื้อนะครับ เมลาโทนิน หนึ่ง กระปุกเนี่ย สองร้อยห้าสิบ เม็ด หนึ่ง เม็ดเนี่ยมีขนาด ห้า มิลลิกรัมนะครับ หนึ่ง กระปุกเนี่ยบวกค่าส่งในประเทศไทยแล้วคือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าสนใจพิมพ์เมลาโทนินไว้แล้วก็แคปหน้าจอบอกกับแอดมินได้ว่า ถ้าเกิดว่าเราสั่งกับพี่สาวเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาจัดส่งไม่เกิน หนึ่ง เดือนครับ โอเคสำหรับใครสนใจก็ฝากข้อความไว้นะครับ สวัสดีครับ